ก็ไอไอไหลตอนนี้ก็คงจะตกที่นั่งลำบากอยู่พอสมควรนะคะ ตกที่นั่งลำบากอยู่พอสมควรคือหนึ่งดิฉันมองว่าการที่มันด่าสาวิตรีไม่หยุดเนี่ย จริงๆแล้วมันเพราะอะไรรู้ไหมคะมันเป็นข้ออ้างที่จะฉีกสัญญาวันที่ยี่สิบห้าฉีกสัญญาจิงกาเบลเพราะอะไรทำไมจำเป็นจะต้องฉีกสัญญาจิงกาเบลเพราะถ้าคงสัญญาจิงกาเบลนั้นอยู่เนี่ย ไอ้ไหลต้องมีเงินไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นหกหมื่นคือครึ่งหนึ่งดิฉันไม่รู้ว่าสินไหมเขาเรียกอะไรกันสักเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าดูจากมันจะกลายเป็นลักษณะของสอง จะเป็นจะต้องเป็นสินไหมของสองคดีคดีหนึ่งคดีสองคดีหนึ่งเนี่ยมีอยู่แล้วสามหมื่น เพราะฉะนั้นคดีสองมันน่าจะเยอะกว่านั้นรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยคดียังยังน้อยๆนะคะสองคดีสินไหมมันน่าจะสักแสนหนึ่งสมมตินะว่าแสนหนึ่ง มันก็ต้องหาครึ่งหนึ่งไปวางในวันจิงกาเบล คือต้องหาเงินอย่างน้อยห้าหมื่นให้ได้ในวันจิงกาเบลนอกจากห้าหมื่นแล้วอย่าลืมว่ามีค่าปรับนะคะค่าปรับถ้าเต็มคราวก่อนค่าปรับมันเจอไปหกหมื่น งวดนี้อ้าวศาลเมตตาให้หกหมื่นเหมือนกัน บวกกับห้าหมื่นที่จะต้องวางศาล แสนหนึ่งหมื่นละ ถ้าค่าปรับมันมากกว่าหกหมื่น ถ้าค่าปรับแบบเอาหนักๆหน่อย สมมติว่าค่าปรับแสนหนึ่งค่าปรับคดีพวกนี้มันขึ้นได้ถึงสองแสนนะคะเอาค่าปรับให้ครึ่งหนึ่งอย่างเมตตาแล้วค่าปรับแสนหนึ่งเงินวางศาลอีกห้าหมื่น วันจิงกาเบลมันต้องมีแสนห้าอยู่ในกำมือทุกวันนี้เรียกว่ามันหาเช้าค่ำยังไม่ค่อยได้กินเลย ถ้าไม่มีพ่อแม่ขายนู่นขายนี่ปลูกผักขายทำนู่นทำนี่ขายพอได้มีเงินซื้อค่ากับข้าวมันไม่มีอะไรจะกินนะคะ คุณแอนก้าถามว่าทำไมต้องคิดแต่เรื่องเงินเอามานอนคุกสักทีเถอะ เออก็ต้องเรียกว่าอะไรล่ะเรื่องราวมันมัน ล่อนไปแล้วนะคะคืออย่างที่บอกดิฉันบอกว่า ใน
เมื่ออียานกำลังรับบทเป็นโฆษกของสาวิตรีกำลังนั่งแพร่มเกี่ยวกับเรื่องคดีของไอไหลกับสาวิตรีว่าจะต้องใช้เงินเท่านั้นเท่านี้เรียกเงินเท่านั้นเท่านี้ป้าแนนบ้าก็ลั่นคำถามออกมาว่าทำไมต้องคิดแต่เรื่องเงิน เป็นคำถามที่ไม่น่าถามนะคะป้าแนนป้าแนนหนูอยู่แก่ใจนะคะว่าทำไมสาวิตรีถึงคิดแต่เรื่องเงิน ที่ป้าแนนมีบทบาทได้ทุกวันนี้ก็เพราะป้าแนนเอาเงินให้สาวิตรีไงคะทุกอย่างต้องแลกด้วยเงินค่ะ แล้วป้าแนนอยากจะใกล้ชิดกับสาวิตรีป้าแนนก็ต้องจ่ายเงินให้ฝ่ายวิตรีเพราะว่าสาวิตรีมันเห็นแก่เงินค่ะ แม้กระทั่งเขาเอาป้าแนนไปนินทาเขาก็ยังบ่นเรื่องเงินเลยว่าเขาต้องฝืนยอป้าแนนเยอะๆเพราะว่าป้าแนนบ้ายอ เพราะว่าสาวิตรีอยากได้เงินป้าแนนบ้าไปสร้างบ้านป้าแนนไม่น่าถามคำถามนี้นะคะ มันดูไม่ค่อยฉลาดเลยอะแต่ก็ยังว่าแหละเนอะเพราะถ้าคนที่มีสติและสมองมากพอเขาก็จะรู้แล้วว่า ถ้าทำดีกับใคร หอบเงินไปให้มัน มันยังนินทากูเขาก็คงจะไม่อยู่ เพราะคนปกติเขาจะรู้ตัวว่าเป็นคนไม่ใช่ควาย แต่ก็เป็นคำถามที่เหมาะสมกับสติปัญญาป้าแนนดีค่ะอ๋อแล้วมันต้องมาพูดว่าอย่ามาเรียกฉันป้าฉันไม่มีพี่สาวนุ่นนี่นั่นนะคะ ที่เรียกไม่ได้เรียก เพราะว่านับถือไม่ที่เรียกว่าป้าไม่ได้เรียก เพราะว่านับญาติ แต่เรียกตามมารยาทและหนังหน้าค่ะ
เขาผ่านงานอะไรหลาย ๆ อย่างมาเยอะมาก ต้องนับว่าเป็นคนเก่งนะคะ คือเป็นนักร้องมีทำวงก็มี มีนั่นมีนี่ มีแฟรนไชส์มีอะไร จากนู่นมาแล้วก็ลงมาขายหมึกย่างหน้าตลาด เป็นรถเข็นหน้าตลาด แล้วก็ไปขายหมึกย่างที่กกอก แล้วก็มานี่มาทำกาแฟชื่อบริษัทของตัวเองมาทำ คือเขาทำมาหลายอย่างมาก แล้วก็ทำร้านปลาหมึกกับร้านยำปั๊ว ดิฉันถึงสงสัยว่าก็มีร้านปลาหมึกร้านยำปั๊วอยู่แล้ว ทำไมถึงอยากจะไปทำ จะกลับไปทำแฟรนไชส์อันนั้นเดิม ซึ่งมันต้องใช้ทุนเยอะมาก มันต้องใช้ทุนเยอะมากในการที่จะไปทำในที่ตัวเอง หนึ่งที่ทุกที่เวลาจะก่อสร้างอะไรต้องถม ต้องมีการถมที่ มีการก่อสร้างเป็นเรื่องเป็นราว แล้วกว่าจะมาลงทุน มัน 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 มันน่าจะเป็นล้าน ล้านสองล้านเป็นอย่างต่ำอยู่นะคะ ใครจะมาลงทุนให้ ใครจะมาช่วยลงทุนให้ จะชวนใครมาหุ้นลงทุนหรือเปล่า อันเนี้ยน่าสนใจน่าติดตามค่ะ เพราะว่าตอนนี้คนที่สนับสนุนเขาอย่างเป็นทางการ เราก็รู้อยู่ว่าคนคนนี้เดี๋ยวก็จะสนับสนุนสาวิตรีอย่างนี้ เดี๋ยวจะที่หน้าบ้านตรงนี้กลับรถเลยเดี๋ยวพี่ซื้อให้เลยเท่าไหร่ เอามา คือพูดไปหลายอย่างนะจะนั่นจะนี่ให้แต่ก็ไม่ได้ทำอะไร คุณเมย์คุณสุภชัยโยนหินถามหานายทุน คืออันเนี้ยไม่ใช่เป็นการโยนหิน การโยนหินคือการเสี่ยงดูนะ อันนี้เรียกว่าเป็นการเขวี้ยงหินใส่หัวนายทุนชัดเจนค่ะ ชัดเจนนะคะ ดิฉันมองว่าค่อนข้างจะชัดเจน เพราะมันมีประวัติ
เห็นตัวอย่างของคนที่โง่แต่ขยันไหมคะ เพราะมันโง่มันก็เลยขยันทำแต่เรื่องโง่ๆ สิ่งที่ยานพูดมาเข้าหน้าสาวิตรีทุกดอก ยานแค่บอกว่าบูมมีพฤติกรรมโยนหินถามทาง เพื่อขอเงินผู้ใหญ่ใจดี แต่สิ่งที่ยานพูดมานี่มันพฤติกรรมของสาวิตรีชัดๆ ด้วยการโยนหินถามทางมุดชัดหาผู้ใหญ่ใจดี บอกว่าน้องมีที่ตรงนี้ค่ะ น้องมีที่ตรงนั้นค่ะ น้องมีความฝัน น้องอยากสร้างลานมันค่ะ หนูอยากให้พี่มาอยู่ด้วย หนูจะสร้างบ้านของเราตรงนี้ หนูอยากได้ที่ถมดินค่ะ ตบท้ายด้วยพินงบประมาณตามที่ตัวเองประเมินไว้เสร็จสรรพ นี่มันปลวกมิจฉาชีพชัดๆ ร่ายยาวโครงการและตบท้ายด้วยงบประมาณ ถ้าคนที่ใจอ่อน หรือจิตไม่แข็งพอก็คงจะบอกได้สิน้อง เดี๋ยวพี่จัดการให้นะ แต่นี่เราคิดว่าเมรีคงยังพอมีบุญที่ทำไว้อยู่บ้าง ที่เคยได้ทำบุญแก่สัตว์เดรัจฉานก็ได้ ก็เลยทำให้ยายมาเรีย ยังไม่ต้องลงทุนในที่ดินแปลงนี้ ก็เหมือนกับรอน ที่ยังไม่ต้องเสียเงินในการถมที่แปลงนี้ ในโครงการล้านแปดของสาวิตรี นี่คงจะเป็นอานิสงส์ของการเคยทำบุญให้ผีเปรตที่มันหิวโหยผัวชาวบ้าน ก็เลยยังไม่ต้องเสียเงินกับโครงการพันล้านของเมียน้อยพี่ไก่ โอ้ยนับว่าเป็นบุญเป็นศรีแก่เมรีและพระหล่อนนะคะ